พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ สร้างสรรค์งานเคลื่อนไหว เป็นงานประติมากรรมที่ใช้แขวน ซึ่งสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยกระแสลมเพียงเบาๆ โครงสร้างเคลื่อนไหวจะมีรูปร่าง รูปทรง แตกต่างกันไป ตามการออกแบบและจินตนาการของผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับ นักเรียนเคยเห็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวที่ไหนมาก่อนบ้างครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ วัสดุที่นำมาใช้ต้องหาง่าย ไม่มีอันตราย สะอาด เช่น กระดาษสี กระดาษแก้ว ดอกไม้แห้ง ใบไม้แห้ง ขวดนมเปรี้ยว ถ้วยไอศครีม เชือกหรือเอ็น ด้าย ลวด ไม้ไผ่ หลอด เป็นต้น อุปกรณ์ที่ใช้คือ ดินสอ กาว กรรไกร เทปกาวใส เข็ม และที่เจาะกระดาษเป็นต้นนะครับ เลือกใช้วัสดุใกล้ตัวที่หาง่ายไม่ต้องลงทุนมาก เช่น นำใบไม้หลากสีที่ร่วงหล่นมาสร้างเป็นผลงานที่มีคุณค่า ประหยัดดีอีกด้วยนะครับ หรือนำกระดาษชำระที่เปียกสีน้ำมาปั้นเป็นลูกกลมๆ เมื่อแห้งก็ใช้แทนลูกปัดได้นะครับ